ช่วงนี้พิเศษครับอยู่กับผม Toze Channel ที่สนามศุภชลาศัยครับกับ The Red Shop ในงานของ ตำนานลิเวอร์พูลกับตำนานแมนยูมาเจอกันนะครับ ก็มีทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมมีทั้งฝั่งของแมนยูแล้วก็ฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับผมใครสนใจก็มาลองดูกันได้นะครับผมนี่เป็นผ้าพันคอของทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ อันนี้ที่เป่าใช่ไหม เป็นพองลมออกเป็นกระบองออกมาย่อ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  เอามาฟาดฟันกันใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็น โอ้โห ใช่ใช่ผ้าพันคอของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมอันนี้ก็หมวกแดงนะครับผมถ้าเด็กใส่ก็จะเป็นหนูน้อยหมวกแดงเลยนะครับ อันนี้ก็มีพัดนี่ด้วย นะครับ ใช่ใช่และนี่ก็ที่เปิดขวดนะครับผม Battle of the Red สวยมากนะครับ นี่ครับที่รองแก้วนะครับ อันนี้ก็เป็นทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมเป็นพวงกุญแจนะครับผมซึ่งจะเจอกับลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลก็สีขาวเลยนะครับผมตัดกันเลยนะครับผม สวยๆเห็นไหมครับลิเวอร์พูลก็มีสีขาวแมนยูก็สีแดงเลย นะครับ แล้วก็ ทางฝั่งเสื้อชุดนี้ก็โอ้โหพอสโคนะครับผมแล้วมีเสื้อสีแดงๆนี้ด้วยนะครับรวมถึงหมวกนี้ด้วยครับ พอเปิดออกมาปุ๊บอ้าวหัวโล้นเลยนะครับผม <laughs> โหต่างงั้นและนี่ก็เป็น แก้วนะครับ Tumble Red นะครับผมเป็นแมนเชสเตอร์ Red นะครับผมทั้งสองสีเลยนะครับผมมีทั้งสีขาวนะครับนี่ครับขาวแล้วก็ที่แดงนะครับโอ้โหหนักอยู่พอสมควรเลยนะและนี่ก็มีเสื้อนะครับ เป็นใครเอ่ยเป็นดไวยอร์กนะครับผมเบอร์19นะครับแล้วก็เวสบาวนะครับเบอร์24นะครับผมนี่มาดูทางฝั่งของลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับ ก็มีโอ้โหนี่ผ้าพันคอใช่ไหม ยาวๆเลยนี่ลิเวอร์พูลนะครับเป็นผ้าพันคอนะครับ โอ้ยหล่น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 แล้วหล่นแล้วนะครับ โอเค ก็มีที่รองแก้วน้ำเหมือนกันเลยนะครับใบพัดนี่ก็มีเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ ที่เปิดขวดก็มีเหมือนกันนะครับ229 บาทนะครับ และนี่ครับที่เป่าลมเป่าเป็นกระบองเหมือนแบบทางฝั่งของแมนยูนะครับ แต่หมวกนี่มีสีขาวนะ ใช่สีขาวให้เลือกเลยนะครับ สีขาวเนี่ย ใช่แล้วก็เสื้อก็เสื้อขาวโอ้โหเพียบเลย นะครับผม แล้วก็ นะครับ อันนี้ โอ้โห ก็เป็นหมวกขาวนะครับ อันนี้เปิดมา N N N โอ้โหหัวโล้นอีกแล้วนะครับ แล้วเป็นเสื้อของนักเตะ นะครับ มีล็อบบี้ฟาวเลอร์นะครับ แล้วก็เกนจอห์นสันนะครับผมประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือ The Red Shop นะครับผมยังไม่หมดยังไม่หมด มีแก้วลิเวอร์พูล Red นะครับ สีแดงแล้วก็สีขาวด้วยนะครับโอ้โหชอบแล้วก็แวะมาซื้อกันได้ ที่สนามศุภชลาศัยนะครับกับบูธนี้เลยครับผม The Red Shop นะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ